สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สวยแต่เด็ก ควันหลงวันเด็ก เปิดภาพวันวานของนางเอกเพิ่งโสด ฉายแวว สวยตั้งแต่เด็ก ถึงแม้ว่าวันเด็กจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีคนที่เอารูปภาพในวัยเด็กที่หาได้มาโพสต์กันในโซเชียลอยู่เรื่อยๆ อย่างทางด้านของนางเอกสาวเพิ่งโสดอย่างเบลล่ารานี ที่ถึงแม้ในช่วงวันเด็กเจ้าตัวจะยังอยู่ต่างประเทศ แต่พอเท้าแตะประเทศปุ๊บ ก็ขออินเทรนด์กับเขาด้วยเหมือนกัน ที่ถึงแม้จะลงช้าไป 2 วัน แต่ก็ได้เสียงชมจากแฟนคลับไปไม่น้อยเลยทีเดียว เรียกได้ว่าฉายแววความสวยมาตั้งแต่เด็กๆ จนหลายๆ คนเข้าไปชมกันว่าน่ารักแบบไม่ขาดสาย แถมได้กดไลค์ไปอีกกว่า 120,000 ไลค์เลยทีเดียว ซึ่งนอกจากรูปภาพน่ารักน่ารักของเบลล่าในวัยเด็กแล้ว เร็วๆนี้ทางด้านของเบลล่าเองก็กำลังจะมีโปรเจกต์หุ่นจำลอง figure model ที่น่ารักไม่แพ้กัน เรียกได้ว่าถอดแบบออกมาจากใบหน้าจริงๆ ของเบลล่าเองเลย ถือเป็นดาราสาวคนแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ แฟนคลับที่สนใจอย่าลืมไปติดตามได้ที่แฟนเพจของ Benefit บอกเลยว่างานนี้มีจำนวนจำกัด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bright TV ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ